สวัสดียามเช้าครับทุกๆคนวันนี้วันพุธที่ สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เวลา ตีสองห้าสิบหกนาทีโดยประมาณครับ วันนี้ก็จะเป็นการ อ่า เก็บดอกเห็ดฟางรอบที่สองนะครับ เมื่อวานนี้เป็นรอบแรก วันนี้รอบที่สอง แล้วก็ไม่ไม่ต้องรอยใหญ่มากครับ ไม่ซีเรียส เก็บนะครับ เก็บนี่ บิดครับ บิด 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 หมุน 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 อ่า เราไม่เอา เศษวัสดุไปเยอะนะครับ เพราะว่าของเรามันบาง เดี๋ยวมันไม่มีเหลือให้รุ่นต่อไป นี่ครับ ก็ กำลังดีนะครับ ไม่ ไม่เล็กไม่ใหญ่ อ่า เม็ดนี้ก็เก็บไปเลยแล้วก็ หมุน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  ชั้นล่างเนี่ย อ่า เป็นถาดสำหรับ ใส่น้ำซาวข้าวนะครับ นี่นี่ คือข้างล่างเป็นพื้นปูนนะนะ ก็ชดเชย ความชื้น หวังว่าจะช่วยได้นะ ต่อต่อ เม็ดนี้กัน โอ้ข้างล่าง ดอกนี้บจะบานแล้วนี่ดอกนี้จะบานแล้ว ว่าไปเขาก็ ไม่ได้กินลึกๆเท่าไหร่นะเนี่ย แค่ตื้นๆเองไม่น่าเชื่อ แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะ <laughs> เพาะ เห็ดกับเขาด้วยนี่เป็นครั้งแรกนะครับเนี่ย นี่ผมซื้อฟางก้อนมาก้อนละร้อยเจ็ดสิบบาท อย่างว่านะ อยู่ในกรุงเทพก็แพงหาซื้อยากด้วย นี่ฟางก้อนก็จะมาแช่น้ำ ผมแช่ไว้แค่ หกชั่วโมงนึงไงนี่แหละ ไม่ได้ใส่อะไรเลย น้ำเพียวๆ น้ำประปาด้วย แล้วก็ เนี่ย หนาไม่เท่าไหร่ หนาประมาณสัก ไม่ถึงสองนิ้วอ่ะ นิ้วเดียว ประมาณนิ้วเดียวเองเนี่ย เนี่ย ความหนา ความหนาของฟางที่รองไว้นิ้วเดียว เพราะว่าใต้ ข้างใต้ ทำเป็นไม้ไผ่ ลองห่างกันก็สักสองนิ้วได้ สองนิ้วไม้บรรทัดประมาณ แล้วก็วัสดุปลูกก็สูงประมาณนิ้วหนึ่ง แต่ว่าฟางนี่เราก็ วางแน่นอยู่นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแกลบหมัก อันนี้เราหมักเอง เดี๋ยวนะ เอาหัวไหนต่อ หัวนี้แล้วกัน ไม่ ไม่อยากจะ ทำอะไรแรง เดี๋ยว <laughs> โห บอก ถ้าเป็นปลูกเห็ดขายนี่ก็ แย่เลย <laughs> ต้องนานแล้วเนี่ย กี่ที เกือบห้านาที ห้านาทีได้ห้าลูก ห้าดอกเห็ด <laughs> เออ ขำๆ เห็นนะ ตัวนี้ด้วยไหม เอาไปด้วยแล้วกัน บิดซ้ายบิดขวา ไม่ใช่บิดเนี่ย หมุนซ้ายหมุนขวา ไป สองดอกนี้เอาไปด้วยแล้วกัน โอ้โห หลุดง่ายครับ หลุดมาทั้งยวงเลย บอกว่าอาหาร อาหารเสริมก็ไม่ได้ซื้อเขานะ ที่ว่าของเขาที่ขายกันเป็นถุงสีๆต่างๆอ่ะ นี่ผมใช้แป้งข้าวเหนียวกับรำละเอียดแล้วก็ปุ๋ยคอก ไม่ไม่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ด้วย แต่เดี๋ยวถ้าเกิดรอบหน้าได้ทำใหม่ก็จะ ผสมให้มันมีอัตราส่วนที่มันเข้มข้นขึ้นกว่านี้ แล้วก็ มีระยะเวลาในการหมักมากกว่านี้ เพราะว่า แทบจะไม่ค่อยได้หมักอะไรเลย ใส่เพียวๆ เพราะว่า นั่นแหละ <laughs> ครั้งแรกมันคือครั้งแรก แต่ครั้งแรกได้เท่านี้ก็ นะ ใช่ไหม เอาละเดี๋ยวนะ เอาไฟส่องสิ ปึ๊บ นี่ใช้ไฟฉุกเฉินนะเนี่ย นี่ไฟฉุกเฉินปั๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวก่อน ต่อต่อ มันเตี้ยไป เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ต่อถังต่อถัง อ่า โอเค อันนี้มันเป็น ท่อ พี วี ซี นะ เอามาเป็นอุปกรณ์ เสริมในการทำเป็นช่อง ช่อง ช่องระบายอากาศของ เวลาที่เราปิดเนี่ยมันจะได้มีช่อง เพราะเรา ไม่รู้จะเอาอะไรทำให้มันเป็นช่องอะนะ อ่ะ ต่อ ต่อ ตรงไหนเนาะ อ๋อ ข้างล่างนี่ก็มี ปลบมุมอยู่ดอกหนึ่ง หมุน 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 นะ ช้าตรงที่เรา เอาวัสดุออกนี่แหละ ถ้าเป็นที่อื่นเขาก็ นั่นแหละ ตามนั้นเลย ดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ เดี๋ยวนะ หมดยังตรงนี้ อึ๊บ น่าจะนะ น่า โอ้ เดี๋ยว อืม น่าจะหมดแล้ว ชั้นล่าง ชั้นสองก็น่าจะหมดแล้ว ไม่เห็นแหละ อ่า ชั้นสาม ชั้นสาม เอาดอกนี้แล้วกัน นี่ นี่ หลบมุม หมุนครับ หมุน โอ้ มันมีดอกเล็กด้วยแฮะ เอาดิ มันจะ โอ้โห ดึงได้มันจะหลุดไหมเนี่ย เอาทั้งยวงเลยเหรอ มันติดมาทั้งยวงเลยเนี่ย นี่ นี่ นี่เห็น นี่ครับ นี่ นี่ เอาทั้งยวงเลยแล้วกัน โอ้ เอ้ย นี่ นี่ลากลึก อ๋อ มันไม่ใช่ว่ารากนี่ใช่ไหม ใช่รากหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไร คือเขายึด ยึดติดแน่น อ่า นี่ครับ ก็พอได้นะครับ ชแวบ ชแวบ เอ๊ะ เอาไหม ปล่อยไว้ก่อน อ่า ข้าง ข้างขวา ข้างขวา อ๋อ นี่ข้างขวาหลายหน่วย นี่แล้วกัน เอาแน่ๆ เดี๋ยวบาน โอ้ ดังครึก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  อื้อหือ ขาดไปเนี่ย ดังครึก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 เลย หมุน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  โอ้ย โอ้โห ติดอย่างนี้เลย นี่ <laughs> ยัดด้านข้างด้วยนะ เพื่อไม่ให้เสียอะไรนะ เสียพื้นที่ในการ อ่า เพาะนะ นี่ ปกติมันจะข้างบนนี่เลยทั้งข้างด้วย เอานะ ยังกลัวอยู่ว่าเดี๋ยว อีกสักพักมันอาจจะแบบไม่ค่อยมีก็ได้ เพราะว่าอาหารมันน้อยอ่ะ ได้เท่าไหนเท่านั้นครั้งแรก มันคือครั้งแรก ตัวนี้เลยไหม อืม ยึดแน่นมากเลย เพื่อนบอกว่า เนี่ย เดี๋ยวจะกินไม่ทัน ผมบอกว่าไม่มีกินไม่ทันหรอก มีแต่ไม่ทันกิน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ กิน ไม่ ไม่พอกิน เออ ไม่พอกิน <laughs> มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพื่อนบอกเดี๋ยวจะคอยดู จริงๆ นี่ชั้นบน ชั้นบนก็ เดี๋ยวนะ ชั้นบนก็สวยนะ ปึ๊บ แต่มันไม่ ยังไม่ ยังไม่ค่อยได้อะ ปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โห แต่ตัวนี้ต้องเก็บนะเนี่ย เห็นไหม นี่ เห็นไหม นี่ อันที่มันบีบอยู่ใต้ไม้ไผ่ มืดไปหน่อยเดี๋ยว อื้อหือ แน่นด้วย เอ๊ะ จะออก ดึง เอ้า ดึงออก เป็นไรไหมเนี่ย โอ๊ย อืม โอ้ย โอ้โหเอามาทั้งดุ้นเลย อึ๊บ เฮ้ย เสียดุล โอ้โห เท่ากับว่าอะไร สองดอก มันคือสองดอก แล้วกัน อ๋อ เชื้อ เชื้อก้อนเห็ดฟางนี่ผมซื้อมาจาก พี่รัตนานะครับ ที่ขอนแก่น อะไรนะ บายพันทวี พันทวี เออ ใช่ ขอนแก่น ที่บ้านไผ่ ก็พี่เขาคุยดีนะครับ แอดมิน แอดมินก็คุยดีครับ มีเรื่องอะไรก็ปรึกษาได้ครับ ก็ ทางข้อความ <coughs> เดี๋ยวนะ ข้างบน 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 อึ๊บ นะ โบเลยรู้นี่ ตัวนี้ไหม ตัวนี้ได้ไหม โอ้แต่จริงๆ เอาไว้ก่อนก็ได้ ให้มันใหญ่หน่อยปะ มันจะจับแล้วอะ จับแล้วก็บิดเลยสิ หมุน หมุน ไม่บิด หมุน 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 โอ้ มันเล็กไปหน่อยหนึ่งนะ แต่เอามาแล้วนะ เล็กไปนิดนึง เล็กไปนิดนึง ได้อยู่ เห็นนะ ชั้นนี้ มันมีกี่ชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ชั้น อ่า โอเค หมดไหม น่าจะนะ เดี๋ยว ย้ายฝั่งไปดูฝั่งนู้นกัน อึ๊บ อ่า ไปก่อน แวบ ตีสามสิบนาที ความชื้น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิตรงนี้ ยี่สิบหก องศา ข้างบน ยี่สิบแปดจุดสี่ องศาเซลเซียส อันนี้ก็บวกลบหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันก็ไม่อาจจะไม่ได้มาตรฐานนะนะ แต่ก็ คร่าวๆ อะไรมา ครับ ช่องทางเดินก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ แคบครับ ต้อง ต้องค่อยๆครับ ค่อยๆ มัน ช่องไม่กว้าง อืม เดี๋ยวนะ ไปเอาถังก่อน ฝ่ายมอง แต่ แต่ไม่ต้องอ่ะ ตัวนี้ก็ได้ อ่า ชั้นล่างไม่ เห็นไหมล่ะ มีดอกหนึ่ง นี่ หมุน หมุน มีอีกไหมข้างล่าง สิ ข้างล่าง ข้างล่าง วาบ ไม่เห็นนะ ชั้นสองอ่ะ ชั้นสองก็ โอ้ ดุนดอกข้างในกับดอกตรงนี้ อ๋อ ดอกไหนก่อนเดียว ขึ้นใต้อย่างนี้มันจะโดน เนี่ย เห็นปะ รูปทรงไม่ค่อยสวย ไม่ซีเรียส บอกแล้วเรากินเอง อันนี้เรา อะไรนะ เรา เราบิดหมุนไม่ได้นะ เพราะมันติด ถามว่าทำ ชั้นโรงเรือนขนาดเล็ก ผมเรียกว่าโรงเรือนขนาดเล็กนะ เพราะมันเล็กจริง ขนาด กว้างเนี่ย หน้ากว้างเนี่ย นี่ หน้ากว้างเนี่ย เมตรยี่สิบเซน อีกฝั่งหนึ่งก็เมตรยี่สิบเซนเหมือนกัน คือฐานเดิมเขานี่เป็นฐานของ อุปกรณ์ชุด เอ่อ ที่ปลูกผักไฮโดรโปนิกอะนะ นั่นแหละ แล้วไม่ได้ปลูกแล้ว แล้วก็ ถอดออกเหลือแต่โครง โครงเหล็ก แล้วก็ไม้ไผ่ ซื้อไม้ไผ่มา ประกอบเป็นชั้น <laughs> ก็ทีแรกว่า ก็ตั้งใจเหมือนกันว่าจะปลูกเห็ด เพาะเห็ดฟาง แล้วก็ ถ้าเป็นช่วงที่แบบ เย็นๆหน่อยก็อาจจะเป็น ไปซื้อก้อนเห็ดนางฟ้าภูฏานมา ครับ คุณภรรยาถาม ไม่หลับไม่นอนหรอวะ ครับ เก็บดอกเห็ดครับ ฝั่งนี้ จะมีคนคนนิดๆ เหมือนจะขึ้นมา หรือเปล่า ไม่ได้ขึ้น แต่นี่ไม่ได้บ่ม อะไรนะ ไม่ได้บ่มอุณหภูมิเหมือนอย่างในโรงเรียนที่เขาทำกันทั่วไปนะ ที่อุณหภูมิ หกสิบเจ็ดสิบ องศา เพราะว่า มันไม่รู้จะทำยังไง ขั้นตอนมันเยอะเหมือนกัน ตัวนี้มีขนข้างๆหน่อยหนึ่ง เอาไปเลย นี่ มันเป็นอะไร หรือว่า เกี่ยวกับการถ่ายเทอากาศไม่ดี หรือเปล่า ผมก็ไม่ได้เปิดนานนะ แต่หนังสือตอนเก็บนี่จะเปิดนานนะ อึ๊บ ข้างล่าง ข้างล่าง ดอกนี้นะ เอ้ย ไว้ก่อน เฮ้ย ชั้นสองหมดหรือยัง ชั้นสอง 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 ดอกนั้นเอาไว้ก่อน ชั้นสาม ชั้นสาม ดอกนี้เอาไปเลย จะบอกว่าอะไรนะ ของผมนี่ มันไม่ค่อย เห็นก็ไม่ออก ออกไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะ แต่ว่าคือพื้นที่มีเท่านี้แหละ ก็ได้เท่านี้ แล้วก็ ค่อยๆ ค่อยๆเก็บกินวันละประมาณอย่างเงี้ยดีกว่า เพลิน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  เดี๋ยวนะ ชั้นสาม ชั้นสาม เอ๊ะ มีไหม ไม่เห็น ชั้นสาม ไม่ค่อย สามไม่มี ชั้นสี่ ชั้นบนสุด ชั้นบนสี่ บนสุดยังน้อยอยู่นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อืม เหมือนฝั่งนู้นจะออกได้ดีกว่า โอเค พอแล้วล่ะ วันนี้ก็เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นภารกิจการเก็บเห็ดฟางรอบที่สอง รอบนี้ก็รู้สึกจะได้มากกว่าเมื่อวานนิดหนึ่ง หรือเปล่า หรือพอๆกัน นี่ แวบ นี่ครับ พอกินมื้อหนึ่งแหละ ดีจัง <laughs> ของเราสดๆใหม่ๆจากแปลงเลย โชคดีครับทุกๆคน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ